อาลาสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ได้ฟิลมีปัญหา เลย <laughs> มาเล่นในนี่แทนนะ พี บี พี บี เดิมเหมือนเดิม ขี้เกียจไปนั่งบีบบีบอัดไฟล์ว่ะ
อ่า ก็วันนี้ด้วยนะครับ ผม ชมดีโซเวนเตอร์ครับ พอดีไม่แม่งไถรถแท็กเตอร์อยู่นะ
ล็อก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  เอ้ยเอา Desert Camp นะ
ก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ
เอา Desert Camp นะ Desert Camp
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ แฟนแฟนทักมาอีกแล้วโอ้ คนดัง
คนดังคนดัง คนดังยิงดิ แม่เราหา หาเซิร์ฟเล่นไม่ได้เลยนะ หาห้องให้อยู่ หาห้องให้อยู่ในกล่อง นี่ พี บี พีบี
อ่านะ
มายังมายังมายังเอามาแล้ว
อ่านะครับมาแล้วครับ
ก็มาแล้วใช่ไหม
สามสามอ่ากดเลยได้นะ
กดได้เหรอ
แต่ว่า อีกสองบังทองมึง
แต่แม่งแม่งแม่งรอรอล็อบบี้ไว้แม่งอุดล็อบบี้อ่ะอ๋อ
เราอุดล็อบบี้ครับ โอ้มึง
อ๋อย้ายทีมมาย้ายทีมมากัน
อาทีมไหนดีครับ
เอ๊ะอยู่ทีมทำไมเราขอทีมนี้ เอ็งเก่งเอ็งเก่งเอ็งเก่งไปไปไป
ได้ได้ได้มา มามาครับ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้แหลกหรือเปล่านะ อาร์ พี บี แต่เกมอื่นไม่แหลกเลยนะ
เนี่ย อ่าครับ วันนี้เรามาเจอคุณชาร์ตนะ
เยี่ยมไม่แหลกไม่แหลกได้อยู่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 ไม่กระตุกอ่ะอ่ะ โอ้โห
อะไรวะ
ไม่อะไรกันวะกัน
สองเกมติดเลยนะครับ
ไปแล้วไม่อยู่ละ ไปแล้วไม่อยู่ละ เออ มึงเสียตังค์ต้องปืนฟรีไหมเนี่ย
เครียดครับ โอ้โชคดีของผมเปิดคลังแสง
เอาอังแสงอังแสงตำนาน
ผมไม่ต้องซ่อมเลย ผมไม่ต้องซ่อมเลยสักอันครับ
ดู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 ระยะเวลากันแหม แป๊บแป๊บเอ้ยทีมนี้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 
เนี่ยนะ
เออทีมนี้ มา เอ้ยเวเนย
อาจจะ เออผมต้องแข่งกับคุณอีกแล้วเหรอ
ดูดิเฮ้ยเชิญมันเหลือสองที่ไม่ใช่เชิญเชิญคนมาอุดดิ
ชักแม่งครับผมเข้าแล้ว
โอ้มันกระตุกกระตุกว่ะ
เออ ทีหลัง
จะด่าแล้วกากนะมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้ มันก็แบบ
มาครับมา
interface ก็ไม่ค่อยดีนะ
มาเจอคุณชาร์ตอีกรอบหนึ่งครับรอบนี้เออคงจะไม่เหมือนอีกสองรอบนั้นนะ ไป
เอ้ยเหลือตั้งห้านาทีโหคิวคิวตั้งเท่าไหร่ คิวคิวร้อยหนึ่ง
เอ้ยเออ ถึงที่เลย
สกา
มันบุกมันบุกมาถึงที่เลยครับ
หืมเอ็งทำอะไรกินเนี่ยทำไก่ย่างกินเหรอโอ้โหฐานเราทำไก่ย่างกินกันกับควันขโมงเลย ทำไก่ไก่ย่างไก่ย่าง
สมทบสมทบครับสมทบสมทบ
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
เดี๋ยวผมเอานี่เลยนะ
ไหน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 
ไก่ย่างระเบิดอ่ะ
ไก่ย่างระเบิดอะไรวะ
นี่ อร่อยนะครับ
จริงอะ นี่ไก่
เข้าไปนี่ละลาโหย
โอ้ยหืมลันลาลันลา
คนทำไก่ไป คนทำไก่นี่ไปเรียบเลยนะ
คนขายไก่สมาคมคนขายไก่ครับ
เข้าไปทีนี่โอ้โห
สมาคมคนขายไก่ โอ้ยไม่มีสเปซ แป๊บนึงครับเปลี่ยนอาวุธกัน นี่สมาคมเออผมทำสมาคมสมาคมคนขายไก่ก่อนอ๋อ อ๋อ โอ้ยลาวเว้ย อ่าสมาคมคนขายไก่ครับ
เออ มึง พอสั่งสอนเนี่ยเอาลูกซองยิงระยะไกลเหรอครับ
สมาคม สมาคมคนสมาคมคนขายไก่ครับ
ตุ๋ยครับตุ๋ยตุ๋ย
ความความแม่นยำของผมก็จะลดลดน้อยนะเพราะว่าอัดคลิปไปด้วย แม่งเอา เอาอักฟาด
แหมรอตุ๋ยคนอื่นอย่างเดียวไม่มีความสุขจริงๆนะ ผมเข้าใจถึงไอ้พวกชอบตุ๋ยแล้ว
ตัวการมาดูความสุขชาวบ้านเลย อื
ตุ้ม
มดักคุณนอฟ
โดนฟาร์มาตุ๋ยเหมือนกันครับ
ไม่รู้จะควงปืนไปทำไมว่าควงไปมันก็ไม่ได้ช็อคบอลขึ้นมาหรอกอาจจะ
อ่ะ
โอ้ ทำไมรอบนี้กากจังวะ
ควงไปมาอาจจะได้ ควงไปมาอาจจะได้อพอลโลรุ่นใหม่มาก็เลยนะยานยานอวกาศอพอลโลรุ่นใหม่อ่ะ
เอ้ยไม่มีไม่มีคนสายตุ๋ย หลบหลบอยู่ตรงนี้คนหนึ่งใช่ไหม
ยานอวกาศอพอลโลรุ่นใหม่โดนวินเชสเตอร์สอยอะครับ เปิดเปิดคลังแสงกันใหม่
วินเชสเตอร์กับดากุนอฟอะไรแรงกว่าวินเชสเตอร์วินเชสเตอร์แรงกว่าป่ะ
เปิดคุณน้อย
งานเข้างานเข้างานเข้า
น่าจะนะครับ ไม่รู้นะ
โอ้ย
แหมดักไก่ดักไก่
วินเชสเตอร์แรงกว่า
ตอนนี้กำลังมาไก่
แหมยืนนิ่งเลยอือถอยล่น
ปุ้งปุ้งปุ้ง ยิงไปสามนัดแม่งโดนนัดเดียว สุดยอดแม่นอะ
โอ้ย
ความแม่นเรานี่มันเป็นที่หนึ่งจริง
ยิงปืนสามนัดได้นกไหลว่าถ้ามันเราตายแปดแล้วว่าแม่แจกคิวให้เขาอีกมันแหลกไง มือไม่ขึ้นมือไม่ขึ้น
แหม ถ้าคุณ รู้ไหมครับเนี่ยถ้าคุณชาร์จเขาไม่อัดคลิปไปด้วยนะเขาโหดกว่านี้อีกนะ
ไอสัตว์
โอ้เขามาระดับ professional
นี่สมาคมคนขายไก่
นะ นี่โดนวิเทเตอร์ใส่แล้วโอ้ สงสัยใช้ไม่รุ่งแล้วครับปืนนี้
ดูภารกิจแป๊บ
ใช้อัพแม่งเลย
เฮ้ยภารกิจผมต้องใช้มีดค่ะ
เฮ้ย อยู่ดีๆโผล่มามันต่อยฟาร์มาสใส่ผมใช่เลย
สมาคมคนขายไก่
บังอาจเอาอัพผมไปเล่นเหรอครับ
เยี่ยมแท็กคอมพลีทแท็กคอมพลีท
เรียบร้อย
โอ้ยไม่ง ลูกซองในตำนานนะครับ
ยิงระยะไกลตายด้วยนะ แม่งนับถือจริงๆไอ้คนอย่างนั้นนะ
โผล่ละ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 แม่งเคทูโอ้ยเป็นสู้กับอาร์ค <laughs> งานเข้าอืมแม่งเลือดเหลือสามเจ็ดเลือดเหลือสามเจ็ด
หลับครับเฮ้ย
โอ้โห
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ยังยังยังมียังมีคนใช้
ผมคงไม่
เอ เค ด้วยนะ
ผมคงไม่ได้บวชเป็นพระตอนนี้หรอกนะแหมใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบยิงก็ได้นะ
มี เอ เค นะ
เดี๋ยวก็ขอบาซูก้าจากเนนคำแม่งเลย
อ้าวบาสุก้าเน้นข้ามบาสุก้าหน่อยดิเน้นข้ามเน้นข้าม เน้น
ขอบาซูก้าเนนคำ
เน้นข้ามมา เก็บตังค์ซื้อเก็บตังค์ซื้อ
เอ้ย ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เอ็มเค อยู่ เก็บตังค์ซื้อ เอ็ม เค อยู่ไฟเลทแม่งเก้าหกนะ เอ็ม เค อ่ะ เอ็ม เค สุดก็สุกี้
โอ้โห แอะทักมาอีกแล้วครับ ไม่ไม่อยากจะขอเวลาส่วนตัวเนี่ยตอนนี้จริง
โอ้โหมันแหลกว่ะ
ๆนะ
แหลกมาก
พอดีลืมเปิดเพลงปลุกอารมณ์มาเลยรู้สึกไงไงไม่รู้
บุกอารมณ์บุกอารมณ์โอ้โหมันลั่นลั่นกระสุนทีละสองเม็ด
ปลุกอารมณ์โอ้โห โอ้โหสี่สิบนัด
มันแหลก ระบบ
สี่สิบนัดยังสู้ลูกสองระยะไกลไม่ได้ครับ
แม่ผมไม่แหลกนะเดี๋ยวก่อน
แหมสี่สิบนัดเดี๋ยวรู้ครับ
แต่ผมไม่แหลกนะ